ในการทำวิดีโอคอนเทนต์นะครับหรือว่าทำ live stream โดยทั่วไปเนี่ยเรื่องของเสียงจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างให้ความสำคัญมากครับไม่ว่าผมหรือว่าคนอื่นๆ เนื่องจากว่าถ้าเสียงเนี่ยไม่ชัดเนี่ยความน่าสนใจของคลิปมันก็จะลดน้อยไปเลยทำไลฟ์เสียงไม่ชัดก็จะไม่มีคนดูนะครับคนก็จะออกไป อันนี้เรื่องเสียงเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของไมโครโฟนนะครับมีที่เป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้นะก็คือเป็น Dual Wireless Microphone ที่เป็นแบบติดพิธีกรได้ สอง คนแล้วก็เข้ากล้องเข้าสมาร์ทโฟนนะครับแต่ว่า Dual Microphone แบบนั้นเนี่ยปัจจุบันมีหลากหลายเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นแบบพรีเมียมแบบที่มีราคาหลักหมื่นนะครับก็จะให้สัญญาณที่คมชัด แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆก็ตามมานะครับแต่ว่า Dual Microphone Wireless พวกนี้เนี่ย มีหลากหลายราคาระดับ หมื่นขึ้นนะครับแล้วระดับเกือบหมื่นแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยใช้ Dual Wireless Microphone แบบราคาประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน นิดๆนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เป็น Hollyland Lark m1 นะครับตัวนี้ดียังไงนะครับมันเป็น Dual Wireless Microphone ที่มีขนาดเล็กมากเล็ก เล็กแบบว่า คู่แข่งอื่นเนี่ยน้อยมากครับน้อยมากๆเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่ามันเล็กเป็นเหมือนแบบหูฟัง True Wireless อย่างนั้นเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน และนี่คือไมโครโฟน Dual นะครับ เป็น Wireless Microphone จาก Hollyland ครับ รุ่น Lark m1 ก่อนหน้านี้เนี่ย Hollyland ก็เปิดตัวไปแล้วสำหรับไมโครโฟนไร้สายเป็น Wireless สองต่อหนึ่งนะครับ แต่อันนี้คือเพิ่งเปิดเปิดตัวมา มีขนาดที่เล็กมากนะครับ เล็กมากๆ คือหนึ่ง หนึ่งอุ้งมือนะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับ กล่องที่แบบว่า ดีมากๆนะครับ นึกว่าเป็นกล่องใส่พวก อาร์ จี บี แอล อี ดี ตรงนั้นพอเปิดมาเนี่ยก็จะมีแบ่ง part partition ครับสำหรับเก็บกล่องแล้วก็ เก็บสายซึ่งกล่องเนี่ยดีมากๆครับ สายจะไม่ยุ่งยากเลย มีสายเท่าที่ใช้ในชุด default ที่ให้มานะครับ คนที่จะเอาไปใช้กับสมาร์ทโฟนหรือว่า iPad iPhone ที่เป็น ยู เอส บี Type C หรือว่า Lightning เนี่ยก็ต้องซื้อเพิ่ม เนื่องจากว่า ตัว Hollyland Lark m1 เนี่ยเขา ทำมาให้สำหรับใช้กับกล้องก่อนนะครับ คนที่ต้องการเอาไปใช้กับพวกสมาร์ทโฟนหรือว่า iPad พวกนี้เนี่ยซื้อสายเพิ่มจะได้ไม่ต้องเป็นภาระว่าราคามันดูสูงเพราะบวกอุปกรณ์ accessory พวกนี้เข้าไปนะครับ ก็ถือว่าใครที่จะใช้ก็ค่อยซื้อเพิ่ม ใครที่ไม่ใช้ก็ใส่กับแบบนี้แบบที่ผมใช้อยู่คือตัวนี้ Sony แซด วี วัน นะครับ คุณภาพเสียงตอนนี้ยืนอยู่หน้าริมถนนดาดฟ้านะครับ เป็นที่เปิดโล่ง เสียงก็จะจอแจนะครับ คิดว่าจอแจนะครับ สัญลักษณ์สีน้ำเงินเนี่ย สีน้ำเงินไหมเออใช่สีน้ำเงิน สัญลักษณ์ไฟสีน้ำเงินเนี่ยคือเป็นสัญลักษณ์ที่ไฟ status ทำงานปกติไม่ได้แบบ ฟังก์ชันอะไรอื่นใดนะครับ แต่ว่าจุดขายคือในสเปคเลยเนี่ยคือเรียกว่าเป็น HereClear Smart เอ็น ซี นะครับ เป็นระบบตัดเสียงรบกวน หรือว่าตัด noise cancelling นะครับ เดี๋ยวกดให้ดู ตอนนี้มันเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะกดให้เป็น ตัด noise นะครับ โดยการกดปุ่มสีเหลืองตัวนี้ ครับ กดปุ่มสีเหลืองตัวนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งไฟมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ปึ๊บอ่าสีเขียว สีเขียวสังเกตว่าเสียงจะถูกตัดไปเยอะพอสมควร นะครับ เรียกว่าเยอะมากๆ แต่ว่าคุณภาพเสียงที่ได้มาเนี่ย หายไปค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าถือว่าใช้งานได้นะครับ ลดภาระการเอาไฟล์เสียงไปแก้ตัดเสียงรบกวนในคอมพิวเตอร์ อันนั้นไม่ต้อง อันนี้คือตัดจากไฟล์จากตัดเสียงจากตัว wireless เลย ซึ่งหาไม่มีรู้สึกจะไม่มีนะหาไม่มีใครมีก็คอมเมนต์มานะครับ ตัดเสียงรบกวนออกไป ประโยชน์นะครับ ประโยชน์ก็คือสามารถเอาไปใช้ทำ live stream หรือว่าต้องการ master จากไฟล์ของกล้องเนี่ยตัดเสียงรบกวนไปได้เลยนะครับ คุณภาพเนี่ยถูกทอนลงไปบ้าง แต่ว่าก็ถือว่ายังฟังรู้เรื่องชัดเจนอย่างที่ได้ยินตัวนี้ ก็ได้ยินชัดเจน เสียงรถเสียงถนนหายไปหมดเลย wireless มันอยู่ติดใกล้เราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเสียงมันก็จะ direct เข้าไปนะครับเดี๋ยวลองกลับคืนเป็นเหมือนเดิมดู wireless จะกลายเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินก็คือรับ เสียงออกมาหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวตัด อันนี้คือตัด เสียงรบกวนละอ่าก็เอาเป็นแบบตัดเสียงรบกวนไปก่อนนะครับ อันนี้คือแบบว่ารู้สึกเซอร์ไพรส์มากเฮ้ยมันมีตัดเสียงรบกวนใน wireless ด้วยถือว่าจบนะครับจบให้ พร้อมใช้งานได้ทันที โดยเฉพาะคนที่เอาไปใช้กับสมาร์ทโฟนพวกนี้จะสะดวกมากๆนะครับ คนที่ไปไลฟ์สดแน่นอนหยิบของตึงตังเนี้ยตัดเสียงรบกวนไปแต่เสียงจะถูกบี้แบนหน่อยนะครับถ้าติดไว้ใกล้ตัวหน่อยใกล้ปากหน่อยเนี่ยก็จะ เสียงจะเข้าเยอะขึ้นนะครับก็แก้ปัญหา กันไปนะแก้ปัญหาไปอ่ะเดี๋ยวลองกลับเป็นเหมือนเดิมนะครับ อ่าสีเขียวนี่คือไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัดเสียงรบกวนครับอีกข้อหนึ่งที่อันนี้คือแบบเปิดมาใช้ลองใช้ดูแล้วก็เอ๊ะรู้สึกแปลกใจนะครับก็คือเรื่องของ limiter ของเสียงตอนนี้เนี่ยคือตั้งเสียงเป็นปกตินะครับที่กล้องปกติ วี ยู ปกติไม่ได้ peak แดงอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใกล้เนี่ยเสียงมันจะดังขึ้นครับแต่ว่าในทางของไฟล์ wave เนี่ยเสียงมันจะไม่ได้แตกพร่าถึงกับฟังไม่ได้อันนี้คือใกล้ปากมากนะครับ วี ยู ยังไม่แตะแดงเลยอันนี้ถือว่าถูก tuning เสียงมาให้อยู่ในในแบบว่า ไม่ไม่เกิน เพดานของเสียงนะครับซึ่งมีไม่เยอะนะครับก็จะมีตัวที่ราคาเป็นหลักหมื่นอันนั้นน่ะจะมีการ limiter เสียงไว้ส่วนที่เป็น wireless ราคาใกล้เคียงกันหรือว่าประมาณ ห้า หก เจ็ด แปดพันเนี่ยก็ยังมีเสียงที่มัน peak อยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์เวลา เดินเข้าออกแตกต่างข้อแตกต่างกันของระหว่างทางเสียง จากที่เงียบไปที่ดังอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะยังจำกัดเพดานของเสียงไว้ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ให้มาแต่ไม่มีในสเปคนะเออไม่มีในสเปค อันนี้คิดว่าเขาคงจะจำกัด limiter ของเสียงไว้ให้นะครับดูกล่องครับดูกล่อง กล่องเล็กนิดเดียวเหมือน True Wireless Charge นะครับเปิดมาก็จะเป็นอ่าเป็น charger ได้ทันทีนะครับที่ชาร์จเป็น Type C อยู่ด้านล่างนะครับจริงๆอยากให้อยู่ด้านข้างมากกว่านี้พอชาร์จปุ๊บมันจะได้ตั้งได้นี่มันต้องนอน ก็เปิดมา พร้อมใช้งานครับ เปิดมาก็จะติดเลยครับ ถ้าเก็บมันก็จะปิด นี่คือปิดแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปเปิดปิดในที่ตัวเครื่องแช่อะไรครับ อีกข้อหนึ่งตัว wireless อันนี้เนี่ยไม่มี แอล อี ดี status บอก ทั้งสองที่เลยทั้งตัวส่งทั้งตัวรับไม่มี แอล อี ดี บอกเนื่องจากว่าต้องการย่อขนาดให้มันเล็กลงครับ แล้วก็มี volume นะครับบวกลบแต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ volume จริงๆมันเป็น gain มันเป็น gain เสียงที่สำหรับ จำกัดเอา gain เสียงเข้ามากหรือเสียงน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเราลบเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้แบบลด volume นะครับมันลด gain เสียงของผมรู้สึกตอนนี้จะตั้งอยู่กลางๆ เนื่องจากมันไม่มี status บอกนะก็ต้องลองลองกดบวกไปให้สุดจริงๆอ่ะแล้วค่อยลดหนึ่งอ่าที่ที่สำคัญน่าจะใช้หูฟังในการเช็คเสียงก่อนแล้วกันว่า gain ของเราเป็นไงของผมก็เอาเป็นกลางๆก่อนแล้วก็ตั้ง volume ที่กล้องนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือการทำเป็น mono stereo ตอนนี้เนี่ยเป็น mono นะครับเสียงจะได้ยินทั้งสองข้างทั้งหูฟังทั้งคอมพิวเตอร์ นี้ผมกดค้างไปประมาณมากกว่า ห้า วินะจะถูกเสียงจะถูกตัดให้เป็นเป็นสเตอริโอคือเสียงเข้าข้างเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมเปิดมาอีกใช้ wireless อีกข้างหนึ่งอ่ะ เสียงมันจะทำงานกลายเป็นสเตอริโอ เข้ายังวะอ่าเข้าละอันนี้คือเสียงเห็นไหมเขาจะได้ยินเสียงสองด้านเพราะว่าผมเปิดแล้วแต่ถ้าเกิดผมเก็บไปปุ๊บเก็บไปอันนึง มันก็เสียงจะเข้าด้านเดียวเหมือนกันเหมาะสำหรับคนที่เอาไป ตัดต่อต่อมีเสียงแยกคนที่หนึ่งกับคนที่สองนะคนที่ไม่ใช้ก็ mute เสียงไปนะครับอ่ะ ขอกลับไปที่ mono นะครับซึ่ง mono เนี่ยเหมาะสำหรับทำงานหนึ่งตัวรับหนึ่งตัวส่งทำ ใช้ live stream ใช้ record เป็นไฟล์เป็นวิดีโอ content ปกติได้ ง่ายๆ สบายๆครับถือว่าตัวนี้ Hollyland Lark M one เนี่ย นะครับ คุ้มค่ามากในราคา ห้าพัน กว่าบาทนะครับก็ต้องขอบคุณทาง Hollyland Thailand แล้วก็ทาง The Digital เอส ดี เอ็ม ครับส่งมาให้ลองใช้ดูแล้วก็เอามา ให้ทดสอบกันครับซึ่งแบบว่าตัวมันเล็กมากหายากมากครับสำหรับตัวไมโครโฟน ไวเลสเป็นดูโอแล้วก็ขนาดเล็กมากตัดเสียงรบกวนได้ในราคาเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทนะครับยังไงก็ถ้าเกิดสนใจเนี่ยลองเข้าไปดูใน The Digital เอส ดี เอ็ม แล้วก็หรือ Hollyland Thailand นะครับ